อธิษฐานจิตขอพรเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จผลสักที ทำอย่างไรดีนะ วันนี้แอดมีเทคนิคการอธิษฐานจิตขอพรให้ได้ผลเร็วมาฝากค่ะ มาลองทำตามไปพร้อมๆกับแอดได้เลยนะคะ 1. ผู้ที่อธิษฐานจิตจะต้องมีจิตด้วยสมาธิ หมายถึงขณะที่จิตของเรานิ่ง เราจะต้องมีกายวาจาใจที่พร้อมรวมกันเป็นหนึ่งค่ะ 2. การอธิษฐานขอพรจะต้องโฟกัสความคิดหรือทำสมาธิจนนิ่ง และควรอธิษฐานเฉพาะสิ่งที่คิดว่าเป็นไปได้ และจำเป็นที่สุดในขณะนั้นเพียงอย่างเดียวค่ะ 3. ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่มั่นคง ในขณะที่จิตของคุณเป็นสมาธิ หรือในขณะที่เกิดปิติ มีอาการอิ่มเอิบใจ ขนลุกกับสิ่งที่เราอธิษฐาน ถ้ามีอาการเช่นนี้ หมายถึงจะได้รับผลลัพธ์ในเร็ววันค่ะ แค่นี้ยังไม่พอนะคะ แอดยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ช่วยให้การอธิษฐานจิตขอพรให้ได้ผลเร็วยิ่งขึ้น ด้วยการตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกับหินมงคลค่ะ ตามความเชื่อนั้น หินมงคลนิยมใช้เพื่อเป็นเครื่องรางนำโชค ซึ่งหินมงคลต่างๆนี้จะมีพลังในตัวของมันเอง และคุณสมบัติพิเศษแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะนิยมมาเสริมดวงชะตา ทั้งในเรื่องของสุขภาพ การงาน การเงินและความรักค่ะ และในปัจจุบันมีการนำหินมงคลเหล่านี้มาทำเป็นเครื่องประดับต่างๆ เช่น กำไลข้อมือ สร้อยคอ เป็นต้น นำมาสวมใส่นอกจากความสวยงามแล้ว ยังมีความเชื่อที่ว่าสามารถนำโชคและก็เพิ่มพลังแห่งการปกป้องคุ้มครอง รวมทั้งขจัดภัยอันตรายให้แก่เจ้าของได้อีกด้วย แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปบวกกับไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนเดิมทำให้หลายคนที่ยังคงมีความเชื่อเรื่องหินมงคลอยู่นั้น เริ่มมีความรู้สึกว่าการใส่เครื่องประดับจากหิน หรือการพกพาหินมงคลไปยังที่ต่างๆ เริ่มจะไม่ค่อยสะดวกแล้ว วันนี้นะคะแอดมีไอเทมสายมูสำหรับคนที่เชื่อเรื่องพลังงานหินมงคลมาฝากด้วยค่ะ กับน้ำหอมพลังงานหินมงคล ความเชื่อของหินที่มาพร้อมกับความหอมที่เป็นมงคล น้ำหอมพลังงานหินมงคลในแต่ละสีแต่ละกลิ่น จะมีความพิเศษที่ไม่เหมือนน้ำหอมทั่วไป ตรงที่เรามีการใส่ผงหินมงคลไปในแต่ละขวดด้วยนะคะ เพิ่มความมงคลให้กับผู้ที่หลงใหลในตัวหินมงคลด้วยค่ะ เราไปดูกันว่าผงหินมงคลที่ว่านี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ผงหินทัวมาลีน ทัวมาลีนนะคะ ถือว่าเป็นหินที่ดีที่สุดและมีพลังงานมากที่สุด ความเชื่อเกี่ยวกับหินทัวมาลีนนั้น เชื่อกันว่าผู้ที่ได้ครอบครองหรือได้สัมผัสทัวมาลีน จะกลายเป็นผู้ที่มีความมั่นใจในตนเอง จิตใจดีงาม มีเสน่ห์ อดทน มีความเมตตากรุณา มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับคนอื่นง่าย ไปไหนมาไหนคนก็รัก ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ผ่านฉลุยลุยได้สบายเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานติดต่อประสานงาน พบกับผู้คนมากๆ งานบริการ ฝ่ายขาย พริตตี้ ดารานักแสดงหรือข้าราชการค่ะ และที่สำคัญนะคะ คนที่นอนไม่ค่อยหลับ ชอบเครียด ชอบคิดมาก ชอบคิดลบ อาการต่างๆเหล่านี้จะลดลง เพราะเชื่อว่าทัวมาลีนจะสามารถช่วยให้เราผ่อนคลาย บำบัดความเครียดได้ดีค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ผงหินแซฟไฟร์ หินแซฟไฟร์ในด้านความเชื่อเชื่อกันว่า ผู้ที่ได้ครอบครองและสัมผัสแซฟไฟร์นั้น จะช่วยให้เป็นคนที่มีจิตใจสงบ มั่นคงแน่วแน่ ตัดสินใจแม่นยำถูกต้องรอบคอบ และยังเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างอีกด้วย มีแต่คนรักเมตตา มีแต่คนคอยเคารพนับถือที่สำคัญนะคะ รักใครรักจริงรักนานค่ะ ความเชื่อด้านอาชีพการงาน คุณก็จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นด้วยนะคะ มีคนนับหน้าถือตาให้ความเคารพ ดังนั้น นักการเมือง คุณครู ข้าราชการ นักธุรกิจทนายความ ตำรวจ นักการบัญชี ควรได้ครอบครองและลองสัมผัสดูสักครั้งนะคะ รับรองหยิบจับอะไรก็มีแต่ความสำเร็จค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ ผงหินอเมทิส หินอเมทิสนะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหินแห่งบำบัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย มีความเชื่อกันว่าผู้ที่ได้ครอบครองและสัมผัสอเมทิสนั้น จะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่เจ็บป่วยง่าย มีภูมิคุ้มกันร่างกายอยู่เสมอ และสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ อยากได้ลาภลอยลาภฟลุกๆ ต้องยกให้อเมทิสเลยนะคะ จะให้คุณด้านนี้แก่ผู้ครอบครองและได้สัมผัสแบบได้ดั่งใจเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะสำหรับความเชื่อนี้ คนที่มีปัญหานอนไม่ค่อยหลับ นอนหลับยาก นอนหลับไม่สนิท ฝันร้ายอยู่บ่อยๆ ชอบกระวนกระวายใจ สับสนว้าวุ่นตลอดเวลา แนะนำใช้น้ำหอมพลังงานหินมงคลนะคะ แต้มน้ำหอมก่อนนอน รับรองหลับฝันดีแน่นอนค่ะ สุดท้าย ผงหินมูนสโตน เรื่องความรักการสร้างเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ต้องยกให้หินมูนสโตนเลยนะคะ เชื่อกันว่าเป็นหินที่มีพลังงานในการดึงดูด และเสริมสร้างเสน่ห์ให้แก่ผู้ที่สวมใส่ ใครอยู่ใกล้เป็นต้องหลงรัก หลงเสน่ห์แน่นอนค่ะ และสำหรับผู้ที่มีอาชีพการงานด้านการเจรจาติดต่อลูกค้า ว่าความ ต่อรอง หรือว่าหาลูกค้า นักธุรกิจระดับใหญ่ ค้าขายออนไลน์ก็ดี อาชีพเหล่านี้ควรมีไว้ครอบครองหรือได้สัมผัสสักครั้งนะคะ รับรองประสบความสำเร็จ เงินไหลมาเทมา ค้าขายเฮงๆปังๆแน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือความเชื่อของผงหินมงคลที่เราได้ใส่ไปในน้ำหอมพลังงานหินมงคลทุกขวดค่ะ เรามีน้ำหอมพลังงานหินทั้งหมด 3 สี 3 กลิ่นนะคะ กลิ่นแรกนะคะเป็นน้ำหอมพลังงานหินมงคลขวดสีม่วง กลิ่นนี้จะนำพาเรื่องดีมีความสุขมาให้ค่ะ กลิ่นที่2นะคะ น้ำหอมพลังงานหินมงคลขวดสีฟ้า กลิ่นนี้ใช้เรียกงานเรียกออเดอร์ค่ะ กลิ่นสุดท้ายนะคะ น้ำหอมพลังงานหินมงคลขวดสีดำ กลิ่นนี้กลิ่นรวยมหารวยค่ะ สำหรับไอเทมนี้นะคะ ช่วยแก้ปัญหาให้เราไม่ต้องคอยพกหินหนักๆเลย แต่ยังคงไว้ซึ่งพลังงานของหินที่เราได้อธิษฐานไว้กับน้ำหอมค่ะ เรามาดูกันว่าในกล่องประกอบไปด้วยอะไรกันบ้าง ตัวแรกเลยนะคะ น้ำหอมพลังงานหินค่ะ 1 ขวดนะคะ ที่2เลยเป็นหินมงคลค่ะ ตัวที่3นะคะเป็นหลอดแก้วนะคะ ใช้สำหรับแต้มน้ำหอมนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็นจดหมายจากน้ำหอมค่ะ วิธีการใช้น้ำหอมพลังงานหินก็แสนง่ายเลยนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ก่อนอื่นนะคะ เราแกะถุงดำออกนะ เพื่อนำหินในถุงมากำไว้ในมือค่ะ พร้อมตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ แล้วอธิษฐานจิต ทุกครั้งที่คุณใช้งานนะคะ ให้นึกถึงคำอธิษฐานของคุณ แล้วก็ให้คุณเชื่อว่าได้รับมันเรียบร้อยแล้ว ให้ขอพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ ให้ส่งพลังในการทำงานและสิ่งที่อธิษฐานให้ได้สำเร็จทุกประการค่ะ หลังจากอธิษฐานเสร็จแล้วให้นำหินมงคลนะคะ ใส่ไปในขวดน้ำหอมแบบนี้เลยค่ะทีละเม็ดนะคะ หลังจากนั้นก็นำฝามาปิดไว้นะคะ พร้อมหลอดแก้วนะคะ ทุกครั้งนะคะที่คุณได้กลิ่นน้ำหอมระหว่างวัน ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าในสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้คุณได้รับแล้ว เช่นเดียวกัน กำกับจิตของคุณอย่างต่อเนื่องนะคะ ด้วยจิตที่เบาสบายและวางใจค่ะ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วอย่าลืมกลับมาเล่าผลลัพธ์ให้แอดฟังด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อได้ในแพลตฟอร์ม The Rich Online ได้เลยนะคะ